เสงเสงตอนก็ทถังพิษยิ่งสาวโตคิงหังหลีเล่าก่อนหนึ่งนางตีพักตูหู้แรงเสเหมือนอยากด้วยกว่าตีไกกๆอยู่นาตามันนัง่งหังหลีเล่าสีเนื้อขาวของซึ่งปังมดใส่ลีอยู่เซต้ากวยนาสายตามันนั่งเตเหมือนหังคีเง,งาแห้งหนาเมเลี่อ่อนมวยเขามันนั่งเฮ็ดสังอยู่ตีในค่ะปอมเมเลี่ห้องหาขาอ ปอมเมลิงออนลาดว่าเตถึงเข้าย่ํปังปยยวยเยาให้มีเล่งออนแนดก่อเฮ็ดทังเฮ็ดผักในาวมวยเค้าวายนามาตวยนางไส้มันหน้าตาคังนี้มันนงมีห้อยน้ําตายังอําไปแห้งแลมือนางไส้มันไลหันนงนั้นสังลาดว่าเมเร่งออนปีแสงคองซึ่งเปมันมา,นาลีเอตลูปอตันนายเมเร่งคังนี้กวยอํากานําสกอลีกวยนา,น,นาเป็นสังนเป็นสังแลไสก่อนเคเฮ็ดไต่อเ่งออนปีซึ่งไหน นางแสงของมากอดมเมลิงอ่อนมันไวแลมเมลิงอ่อนมันโกเอาหนาหังลีอ่อนมันอิงใส่อกนางใส่มันเสห้องห้ออกมาเหมือนว่ามันถึงข้าวยา้ำปล่อยลองตั้งเตอร์ใส่ออกมาเย้านางใส่มันสั่งนัดว่าอย่าปีอาอเตอร์ใส่โกห้องห้ออกมาคาแลมเมลิงอ่อนใส่ลีแห้งหนาอ่ำกึ่งแลบกันตั้งผู้ใส้ใส่ให้ใส่เมื่อก้อนนั่นคาหลอ มวยเข้าวนหนลังกว่าขึ้นเมื่อพองมันนั่งแลใสสก่อนเคเแต่ซาเป็นก็อหักกันขาตั้งสองมือทู่ซักกันแลมีกางใสหักดอกกันมากำลอยลอยไสก่อนเคสั่งต่อเสแลเข้ามาในสัต์ปั่นมันนั่งมันใจมาอุบมาเกามันนั่งออกนาออกตาแลเฮ็ดไห้ปอแม่มันก่อหูซ้อมเสป่องใสซ้อมตั้งหักขาอยู่กวยกาอยู่ๆอ่ำด้นไหลหังแหนโตสังเหมือนหนังใสผ้าลงมาผ่าใส่กลางลังมันนั่ง ไายก่อนเคมาตองถามยิ่งคำแรงลูกอันซับมาซ่อมไม่น่อยปอมันปอมันก่ออย่าว่าเตะเทงขึ้นลาไปตกลงพร้อมใส่ซ้อมลูกก่อนกดในเฮินกูก่อก่อคู่ซ้อมอยู่ว่าไซยก่อนเคอเป็นก่อหักมันนงังอ่ำไส่ก่อหักยิ่งคำแรงเมื่อยิงหมวยขาวไรหู้นั่นโหใส่มันนงัปงปอกไข่แตกไฮไลท์เมอนนังว่ามันนังยาหักหลัง ปอดเตเต้มันกกอ่อนนั่งมีน้อยแหล่ลูกสิบมันมาอยู่ออกนาออกตาในเขือนเร็วกันตั้งแม่มันแหลเฮทไทยแม่มันไาเตอร์ใส่เตเตวาวาเสย่้อนไข่กว่าอยู่ในเขื่อนหลังเล็กๆก,ก็เร็วแลเอาเขื่อนหลังใหญ่อับปันนั่งมีน้อยแลโพมันปล่อยให้ขาตั้งสองลามีตั้งเสื้อใส่ในเขือนหลังในการหนังใส่ใครเป็นอยู่ยาว ลองนา่งมีน้อยปอมมันป่นกว่ายังอ่ำไปหึงมีลองใหม่มาให้มันนั่งไลเตอร์โอเเตอร์ใส่แทงเยา้ากาสตาอ่อนมันนั่งซึ่งปีมาให้ตัานน่ายวายเสปอมันตกลงพร้อมใส่หาบไส้ก่อนเคอเป็นลูกขวยเยา้นานังมีน้อยคำดีแลลูกยิงสาวมันกอ่อในหางส้มเสื้อออกนาออกตาหันเยา้าก่อคัดลมแห้งหนา เลือนนั่นอ่ำกา้าขาแม่ลูกอ่อนกันลัดความเกเลเ่นว่าคิดว่าป่ายมวยขาวอยู่ตาเซเฮยดไทยมันนั่งไลเตอร์ใส่แห้งหนามันนั่งยุกกอกโขเข้นมาตีโฮมานั่งใส่มันกำลอยลอยแหล่เอามืออ่อนมันปัดแปดน้าตาเซงเซงเซว่ามวยเตกกอดป้วยปังแขกคาอปีแซงคองมวยเตก่อยิ้มจมจอมขาตั้งสองข้าวยำอาอนคาเตอร์ใส่ห้องไฮมันสุดเซงเยี่ยวค่ะสายตามันนั่งเหมือนห่างยุ่มใส่แห้งหนา นางไซมันสั่งถามจอมลองไม้ใส่ว่ามเมล่งอ่อนยุมยำใส่อยู่คา,าว่าวเตอํัมเตอร์ใส่เมื่อไรยหันหางอันวัดอกวัดใส่นั่นมวยขาวยุ่มออกมาเสว่าปีแซงของอย่าปีไม่ใส่ตอนตาค่าข้าวยำผู้ยิ่งอ่อนอ่อนมันสุดเซงกว่าเยา้ามวยเตเฮทัยมันไรเตอร์ใส่อันมันอ่ำเลิกมวยและมวยเตเฮทัยมันหลอมหลอมสีลายมวยคาอ้อ มันนั่งลุกขึ้นซุกจอมลองตั้งหยุ่มยาไใส่ตเสาเก่าเซไปเข้ากว่าในคลองเฮ็ดทางมันนั่นอยู่เยา้าภายในป้อยปังแขกป้อยปังแขกหังแห้นคึกแแคมใหญ่ลงแงห,าาห้งนาเสาเหมาเสาเสาหังลีเล่านาป้อดอ่นว่าเป็นเสายิ่งแลงเสา้ายเยา้าขาตั้งสองสอดแขนไปข้างกูกันมายิงคำแรงเสาเสาอ่ำตั้นในหังแห้นโตสังกุยนามันเฮ็ดเหมือนนั่งว่าเป็นก่อหักส้ก่อนเครื่องมาเข้าตั้งหึง นาตามันก่อย้อนผ่าตัดมีมานำหนายเย้าแลเฮทัยวันเมอนในอ่ำแแบมีไผ่เข่เข่งตั้งหางดีมันไหลนางคำลีก็เป็นแม่มันก่อไปข้างกูเข้ามาซ้อมโผมันวันเมินในมันนุ่งโคปันตุ้งย้าซับเนอแลใส่เครื่องหอยเครื่องตือ้อปอมาเพือก่อตั้งโต๊กาขันเครื่องหอยเครื่องตือ้อตีโตมันตั้งเซ็งโฮมกันแม่นเงินเป็นตัลตายล่านอยู่ ยามนั่นเปินกอห้องสอบผิดปังให้เ้าหมาวเสาเา้าขึ้นมาเหนยหออย่งซาดแลให้ขึ้นมาหลัดความยินสมต่อแขกอันมาในปังป้อยตั้งเซงในอยู่เย้า้สายก่อนเคอนุงโคเสาหมาซีมนหน้าตามัน้สยฮังลีนาะยามเดียวในมัน้สยซุกอยู่หิมคังเ้าเาามันเซตากก้ยกาสสยตามันเต้กลุ่มลลอมมุงด้วยแขกอันมาซุกอยู่นายหยงซาดนั่นก้ยเหมือนนั่งว่ามันลลอมหาภัยมังก็ไว้อยู่ นาตามันซ้ายหังลีปังซึนใสอยู่เซต้าโกอกวยกาสายตามันซ้ายเต้อําแลบมีตั้งเสื้อใส่สังยอนว่าภายในโหใส่มันซ้ายมียิงสาวก้อนหนึ่งเสงิมไว้อยู่กวยกาตั้งหกักอําเฮตให้ตั้งเสียบใสอันมีต่อมันนางหายลายกว่าไลมันซ้ายแน่ตแตบตัดใสตอบแตนมันนางตาให้มันนางไล่ชายแตนขึ้นวอดกามอั่ยามเฮตต่อน้องซ้ายมันไว้ ให้มันนั่งเลยหยาผืดไลเตอร์โอเกเตอร์ใสเหมือนหนังอันนองไซมันยามทบมาอ่อนตังไซก่อนเคอเตหลัดความยินสมต่อแขกอันมาในปังป้อยนั่นสายตามันซ้ายไลหันแมนมันนั่งไปเข้ามาในปังป้อยในแหล่ตังหางหลีมันนั่งอ่ำสายตามันซ้ายไหวปออ่ำสั่งไวกว่าตั้งหลายหลยึงมันนั่งไปเข้ามาซ้ำยึงแค้นหันหน้าตาเล่ามันแสงแรงลีนาแหล่เฮดไทยโหใสมันซ้ายปอสันคอนซอมอยู่เย้า เสาเสามันยิงคำแรงหันมันไซกลุ่มซุกเมืองอยู่กล้วยแลสังตักว่าปีก่อนเคอกลุ่มยักษ์้วยอีสังอยู่คาลาเป็นสังแลอําลัดความยินสมต่อแขกตั้งนำเซปอกเปินอ่อนกันไปอยู่คาออเสียงลาดเสาเสามันเฮดไ้มันไลสัตตี้มากขึ้นแลมันไซสังลัดความยินสมต่อแขกอันมาในป่งปอยซอมขอกามกึดกรึดขำขำย้อนว่ามันไซกลุ่มเขาใสผู้ยิ่งหังดีเล่าอันซุกเซส่งตั้งยุมหวานมาซูมันนั่นก้ย ยิ่งหวยขาวแตบตัดใส่มาในป้อยปังแขกตาเตม,มาตุ้ยนาก็หักมันเป็นปอกกำเลืนสุดมันนงังเลิกนุงโคอันแลบเตวดัดใส่วดัดตาเมาเมาตั้งนํามาเป็นโคปันตุ้งย้าลักลิ้นเป็นสินแหวงมาถึงกลางคาแร่พองมือ,อยางไปเฮทัยฮันแมนคาเล่าอ่อนมันนงังเป็นกรรําเป็นกรรําผ่ายเนอเป็นเซอร์ปล่อยไว้ายนาอกเฮทัยฮันเนอรนังขาวน้นมันลีนาคนโหย้าสีล้ำปล่อยเพลลงมาว้กลางลัง นาตาขาวใส่มันมามีตามุนเสยยอมสีของอ่อนใส่ตีแกมมันวางวางแลตัวเย,ยาว่าหังหลีเล่านาใสายเมาเสื้อหิมหอมอ่อนกันส่งสายตาหวานมาสูมันนั่งสีซบของของอ่อนมันน่งกอส่งตั้งยุ่มหวานซู้เมาเมาอันยักด้วยมานั่นแลเฮียไทยใสย่เมาอันอยู่เนยยงซาดนั่นป้อมึงลงกว่าเป็นกัมเป็นกัมอยู่เยา่ายามนั่นนางคำหลีม่น้อยปอมันไปมาตั้งหลังมันนั่งเสวา ไม่ยังตึกคัดมาตีนายอยู่ห้าหมวยเขานายว่าไม่กลุ่มนอนห้องให้อยู่ในคลองนอนกล้วยเอื้อนหนนาวนพิษเยา้าไม่ในแก่นแข็งแห้งหนาเนาะอันหัดไม้หยักด้วยนาก็หกักเตะอยปังแขกซ่อมผู้ยิ่งต่างก้อเส่งไหนสิงแม่สิบมันหลังปันมาตั้งหลังแล่มวยเขาถอยใส่เขาลึกๆเสยไหวานามายุมซุ้มมันเสว่าไม่สุงคข้าหน้าเมื่อในหน้าเฮาหังหลีเลือใส่กูปอกขันเนาะ อําว่าซึ่งหือคากอตึนเตม,มาในปังป้อยในอยู่ยวค่ะย้อนคาไขาหันก็ฮักค่ะอันแตบแตัดสเตหนาเฮินซ่อมลูกสาวหน้าเฮาอันอําได้มีใสาฮักเสอิดนั่นสองมันเตมีตั้งเสือส้อสายเตหือพอเตว่าลองเตมันผู้ไส้ก้นในแลบกันตั้งลูกสาวหน้าเฮาเตยวาวคันเนาะผู้ไส้อันเซงใส่ฮักตีผู้ยิ่งง่ายๆแลกว่าเอาผู้ยิ่งอันอ่ายามไหวตวยมา,ตาเตนะเฮินซ้อม อําว่าซึ่งหือกอข้ายอนให้หน้าเฮาลุ่มรัด้วยถึงลูกสาวหน้าเฮาลีลีอิดหนึ่งคัะหน้าวันหนึ่งป้อไสก่อนเคอะกอดทบพันผู้ยิ่งอันหางลีเลอหนุ่มเลอลูกสาวหน้าเฮามามันก่อสังเตผัดยันกว่าอํำดัดสั่งความเสียคอก่อเป็นไลค่าโอนางคำหลีใส่ลำแห้งหนาซุกเซสันอยู่ตื้นตื้นลูกอ่อนยิ่งก้อนในฮัดเตเย่ามาว่าหังมันซึ่งไหนตีเตมันวันเหมือนในมันถูกหลีนอนห้องไหอยู่ตีเฮินกล้วย เป็นสังเละยังตึกใส่แก่นแข็งเฮ็ดทางเฮ็ดพังมาในปังป้อยในไรอยู่มันสั่งตอบขึ้นลูกสิบมันว่าหน้ายินส้มมวยขาวเต้เย้านาอันลัดปันพังลูกสาวหน้ากล้วยหนาหน้าวนว่ามันอ่ำแลบมีวันนั่นหลอไส่ก่อนเคอโกอแลบวนต้วยหลีเย้าอันตั้งมันเตมาเตปไวปังแขกซ่อมลูกสาวหน้าอ่ำว่าเส้นหือกอหน้าเตอใส่ซ่อมเต้เย้านาอันใส้ก่อนเคออ่ำเลิกไม่มาเป็นเศร้า การน้ยกว่าหน้าหน้าเตกว่ายินซ้มแขกอันมันในปังป้อยก่อนลัดสุดเย้ามันก่อไปกว่าไหวนายุ่มยุ่มยายยายตอกแขกอันมันในปังป้อยนั่นอยู่เย่าหมวยขาวขัดใส่ให้หำน้ำตาโตเศร้าเก่าไหวเซไหวหน้าตายุ่มยุ่มยายยายมากขึ้นเหมือนเก่ามันนางเตะอ่ำมีวันเตอร์ใส่ซ้อมผู้ชายก่อนในแทงเย้าวันเหมือนในเป็นวันลื่นสุดอันมันมาสั่งมันาส วายเสยนั่นปอยปังแขกก็ไลสุดเซงกว่าย่ามเห็วในถึงเข้าย่ามส่งา้าเหมา,าเาสาวเข้าเฮิรนหอเยา้าข้องนอนยิงคำแรงอันอยู่ภายในเฮิรนหลังใหญ่นั่นไลฮังเฮี้ยนว้เป็นเฮิรนหอย้าเหมาสาสาวอ่ำปออยู่ไกลข้องนอนยิงมวยขาวา่ากาฮื้อตามวยข่าเตไปมาในข้องนอนมันนั่นเตไลไปป้วนข้องนอนยิงคำแรงมาก,ก่อนเฮดไทยโหใสมันนั้งเซฟแฮงนา มันนั่งสั่งแทบตัดใสการนอนเฮินหลังเลขซ่อมแม่มัน่นอันเป็นนั่งเมลงอันถูกแม่นซ่อมปักเปิงกล้ยหนามันนั่งอ่อนโตเศเสาเก่าปายออกยันรองซุกซักเสกว่าอยู่ในเฮินหลังเลขก้อเหลวปล่อยให้โพมั่นแลนั่งมีหน่อยคำดีอยู่ซ่อมกันซ่อมหนังกลางใสใครเป็นนั่นเยา้าภายในเฮินหอเ้าหมาเ้าเช้านั่งคำดีแลโพมัน่นนั่งกูกันไว้อยู่ภายหน้ามีเ้าหมาเ้าเช้าตึกนั่งคุบเขาไว้ขาตั้งซองอยู่ ปีน้องผู้ใหญ่ไผ่เศร้าเหมานั่นมีอ้อย,ยก่อสัมสมันสายโกยมาป้อยปังแขกปอแม่มันแลปีน้องส,สัมใซมันเต้เต้อ่ำม,มีไผ่ามาป้อยปังแขกเซก็เียไทยนั่งคำดีแลยิ่งคำแรงอ่ำเป้งปอใสแห้งหนาสายก่อนเคยรัดว่าปอแม่มันอายุใหญ่เย้าอ่ำไครไห้ขาตั้งสองลายหยาบผืดออกข้าวตั้งมาเขาห่มป้อยปังแขกซ้ำว่าผู้ใหญ่ไผ่มันสายอ่ำม,มากก่อมันหักยิ่งคำแรงแลเต้เต้ป้อยปังแขกซ่อมมันนั่งอยู่ นางคำหลีหันถึงตั้งหมักมีมันไส้แล่สังเก็บซิมลองใส่ลำว่ายไผ่ในหูวใส่มันกล้วยอยู่เยาวไวเสนั่นแขกอันมาส่งเจ้าหมาเร้สาสาวเข้าเฮิรนหอกกอไรปอกเมือกว่าภายในเฮินหอกึดเลอไว้เจ้าหมาและเร้าสาวกล้วยเย้าโดยหางไส้กวนเคออ่ำแลบกาฮือยิ่งคำแรงสังมันไส้อ่ำเนหางส้มเซออ่ำเมินหนังเจ้าโผหยองเมาซ้อมนางเมในวันเขาเฮินหอเสียอิด มันไสอ่ำเข้าใส่อีสังปล่อยตโตล่มนอนกว่าเนื้อกูนอนซ้อมตั้งเฮอโอนอยู่เย,ย้ายิงคำแรงสุกใสยากโดยเสาโพมันเยา้าอ่ำเป้งปอใส่แหงหนามันนั่งไปกว่าตีกูนอนแล่ปล่อยตโตล่มนอนหิ้มคังมันไซ้เสเอาโหมันอิงใส่หน้าอกมันไายแหล่เอามือเล็กอ่อนมันลุบหลบกำกำ,กำซ้อมโตคิงมันไายปีก่อนเครือขาวันเหมือนไนเป็นวันอ่อนตั้งสุดอันเท้าเข้าฮึ้นหอปีก่อนเครอเตนนอนรับแปดคำแรงเสงในอ่ำได้ค่ะ มืออ่อนมันนั่งโลนแห้งหนาขัดใส่ลูบกํามซอมโตมันซ้ายตาหยอกเก้าให้มันซ้ายมีลมไข่เฮ็ดปุ่นพรอนเสาโผลกวยหนามันซ้ายเอามือมาหยิบมือโลนมันนั่งไหวเสลาดว่าเขาเฮ่อหนาเขายอนนอนก่่นหนาลึกหนาเย้าสูกอแนดกว่าลายโคโเสมานอนแลกความตอบมันซ้ายเฮ็ดไทยยิงคำแรงไข่ห้องแสนมังออกมาแห้งแหงหนาเป็นสังแรมันซ้ายไหวกาคันโตแห้งปอดอันหน่าย ไหวปังแขกปอกในอำไรเตงเงามาซ้อมตังหกักกล้วยกามันนางเตใไสมายาผู้ยิ่งหยอกเก้าให้มันไสมาหักมันนั่งให้ป้อไหล,ลองตั้งอันไรก่อนเคออำคำเตนหน้าเึ้นซ้อมยิ่งมวยขานั่นมันนั่งหู้อยู่กล้วยกาอำดัดออกมาไลอำวา่าเสิงหือยามมือเหลวในมันไสเข้าซือว่าเป็นเซาโพมันนั่งถูกแมนซ้อมปักเปิงเยา้ามันนางเตะอำมีวันปล่อยให้มันไสลอดมือกว่าไหล กำนันยอนตั้งเหออโอนเสแลเฮียไท้มันนั่งนอนรับกว่าอ่าตั้นหูโตอยู่เยา้าวายเสยมันนั่งนอนรับกว่าเยา้าใส่ก่อนเคยลุกขึ้นมาเสหลักไปออกห้องนอนกว่ากําลอยลอยแลปีกพักดูลอยลอยเยื่งหมายมันไส่อ่าไรอยู่ตีเ้าสามันกวยกาอยู่ตีข้องนอนแทงข้างหนึ่งมันอยากโดยกว่าตีข้องนั่นยังตึกมีสายไพ่แรงทองออกมาตีพักดูหูแรงอยู่แล่บองว่าเสาข้องยังอ่าไปนอนรับ